จารึกความเป็นไทย นาทีนี้เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักไอ้ไข่ กุมารเทพที่โด่งดังแห่งวัดเจดีย์ที่มาของไอ้ไข่นั้นมีหลายตำนาน บางก็ว่าไอ้ไข่คือวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงพ่อทวด และหลวงพ่อทวดให้เฝ้าปกปักรักษาทรัพย์สมบัติอยู่ที่วัดแห่งนี้ บางก็ว่าไอ้ไข่คือเด็กที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดแล้วจมน้ำเสียชีวิต วิญญาณยังคงผูกพันและสิงสถิตอยู่ไม่ไปไหน ยิ่งนานวันความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่ก็ยิ่งเป็นที่โจทย์ขานเลื่องลือ เชื่อว่าขออะไรก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและค้าขาย จนมีคำพูดติดปากว่าขอได้ไหว้รับ ซึ่งหากขอแล้วสำเร็จก็ต้องมาแก้บนตามที่สัญญาไว้ ห้ามผิดคำสัญญาเด็ดขาด และนี่คือจารึกความเป็นไทย